ซี พี Freshmart ซี พี เอฟ ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย กาแฟสอมวยไทยครับโดยเสียสมานบุญยอรสชาติเข้มเตะปากสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทรไปที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ครับ
เอาละครับยกนี้ดูว่าปานเพชรนี่จะออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับในช่วงพักยกเนี่ยทางทีมงานบอกให้เดินให้เร็วอย่าไปยืนคุยนะครับแล้วยกนี้ก็ออกมามีต่อยหมัดสาดแข้งทำได้สวยๆแล้วครับเอาละครับทายาทจะตั้งรับไม่ไม่ได้นะครับตั้งรับเยอะนี่ไม่ดีนะครับมีสิทธิ์ยุบได้ครับเพราะตัวเองก็หยุดไปนานด้วย
เออชน ปานเพชรยกนี้เดินอัดแข้งแล้ว เททิ้งเลยรำคาญไม่อยากเกาะด้วยแล้ว อ้าวทายาทแม่ทรงกันดีเหลือเกินนะครับ โอ้มวยทุกวันศุกร์เนี่ยสุดๆเลยพลิกอุตลุดจริงๆเลย อ้าวมาดูว่าปานเพชรคู่นี้นะครับต้องขอบคุณดรพงษ์เศรษฐ์ไพฑูรย์แล้วก็เสียเนาโอ้โหออกคู่มวยเสียตังอย่างนี้พร้อมทั้งณัฐเดชเสียบนสุดๆในเรื่องคู่มวยอ้าวแล้วก็เสียแบนดูให้ด้วยอ้าว ในปานเพชร แม่ปานเพชรรูปร่างใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าจะตีได้ยังไม่ได้อ่ะ
ครับอือหืออ้าว ไม่สนครับชนอย่างเดียวปานเพชร อือหือมีอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ให้การสนับสนุนอยู่ครับรวมถึง ท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับอดีตรองผู้บัญชาการนครบาลครับอือหือตอนนี้ขยับเดินเข้าไปโอ้ซ้อมอยู่มีณโยธินด้วยครับฝ่ายน้ำเงิน มีพี่ใหญ่ยักษ์แคระวันเฮงยอดแชมเปี้ยนโลก ศุกร์หน้านะครับจะไปป้องกันแชมป์โลกที่จังหวัดนครสวรรค์ครับสำหรับวันเฮงย้ำอีกทีศึกสายเลือดคู่ที่สิบสามของเมืองไทยครับ ติดตามกันได้ครับ <laughs> แม่ขา
เอ
นี่
เกี่ยวเชือกหน่อยหนึ่ง
เอ เอ ดีนะ <laughs> ถ้าเกิดไปเกี่ยวนานๆในกรรมการต้องช่วยฝ่ายแดงทายาทน้ำเงินปานเพชร
นี่แหละครับเหลี่ยมเชิงนะครับงัดออกมาใช้แล้วนะครับทายาทวงในนี่ตีได้ตีไปแต่ผมมีลูกเหลี่ยมลูกกระตุกสวยๆดูเลยครับเนี่ยโอ้โหแต่ลูกนี้ไม่ล้มนะครับเอาละครับต้องเบียดให้เร็วกว่านี้แล้วนะครับทางด้านของปานเพชร ทายาทเองนี่ดูว่าชกไปชกมานี่เริ่มจะฉายแล้วนะครับตอนนี้อาวุธที่ออกนี่เนื้อเนื้อทุกลูกครับ
อ้าว ทายาทแดงการรีบเยอะแม่กรรมการรวดเร็วเลยทันอกทันใจแฟนอย่าอย่าเกาะนานอ้าว ไหนปานเพชรเข้าใกล้ไปเรื่อย เข้าใกล้ไปอีก
อือหืออ่ะขยับเดินเข้าไปอือหือ ทิมเข้าไปอือหือ เสียบปานเพชรปานเพชรนี่ครับอ้าวหมดยกสามเดี๋ยวดูยกหน้าครับยาแก้ไอตราอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีณสวีวงกลมบริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์จำกัดแชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์สบู่สกินเดียววิตามินมาโนโปรวิตรวมถึงห้างขายยาจอมทองยาธาตุจอมทองยาธาตุจอมทองแคปซูลสกัดขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหกระชากล้มอีกแล้วปานเพชร เสียเหลี่ยมเลยอ่ะ โมโหแล้วอ่ะนี่แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ทู ห้า จี ด้วยเลยทีเดียว
ครับเรียกว่าเหลี่ยมเชิงนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทายาทเอาละครับปล่อยให้ทางด้านของปานเพชรนี่ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยแล้วก็คอยกระตุกคอยบิดเหลี่ยมเอาละครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะหักไม่ล้มแล้วนะครับปานเพชรนี่เดินติดๆเลย
อ้าวเข้าใกล้ไปเรื่อย มวยเข่านี่ต้องนึกถึงเลยนะครับในอดีตต้องพระประกอบสิงห์สามเหลี่ยมขุนเข่านิวเคลียร์เอาแม่โอ้โหเสียบสองลูกนี้ถ้าชิงดำนี่เข้าโกเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ครับอ้าวเดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้จะพลิกอีกหรือเปล่าสองคู่แรกนี่พลิกไปพลิกมาแล้วอ้าวมาดูคู่นี้มาดูคู่นี้อ่าทายาทโอ้โห มาจับในดูยังไม่เสียเปรียบเลยนะครับพี่ฮาลี
เรียกว่าไล่แขนเก่งนะครับแล้วก็มีลูกหักลูกดึงนี่สวยๆเอาละครับตอนนี้ปานเพชรต้องพยายามบีบให้เร็วเดินให้เร็วนะครับเพราะทีมงานนี่บอกให้เดินติดตัวตลอดแต่ดูว่าทายาทเองไม่รีบร้อนนะครับดูครับเลือกออกครับอาวุธที่ออกนี่เลือกออกคอยเตะคอยแทงแล้วก็มีเหลี่ยมกระตุก เอามาสู้ครับ
อ้าว ต้องชนอย่างเดียวอ่ะปานเพชร ดูดิทายาทแกนิ่งมากเอ้าโหออกแข้งสวย ดูการไม่ตก ตั้งตั้งกำแพงเลยอ่ะดูดิ แกขวางขวางก็ตีไม่ได้นะครับปานเพชร แม่แกตีแกตั้งกำแพงไขว้ไว้เลยปานปานเพชรตีไม่ได้
โอ้โหนี่ครับ มาฝ่ายแดงนี่ประเภทเจนจัด ไอ คิว สูงน้ำเงิน โอ้โห อ้าววงในวงในวงในอ้าวยังตีไม่ได้อีกครับโอ้โห อ้าวขยับเดินเข้าไปปานเพชรมาเดินเร็วแล้วครับตอนตอนนี้ซ้ายนำเข้าไป วงในอือหือ
เอาละครับดูว่าตอนนี้ทายาทนี่จังหวะฝีมือแล้วก็ออกแข้งสวยๆปานเบียดเข้าไปปั้มในเอาละครับถ้าจะดึงไม่ล้มแล้วตอนนี้อยู่ว่าทางด้านของทายาทจะใช้เหลี่ยมมาสู้ได้หรือเปล่าครับ
อ้าวต้องเร็วเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันอ้าวปานเพชรเข้าใกล้อีก ใกล้ไปเรื่อยอ้าวซ้ายของทายาท อ้าวตักเตะโต้มาชิดไปสิ ใกล้อีกนิดนึงแม่แก ดูดิแกล็อกแกล็อกไว้หมดเลยนะครับแกขึ้นบนน่ะ แม่ยังตีไม่เอาเตะซ้ำมาอีกทีนึงเอา หาเรื่องที่เอาปานเพชรต้องหาเรื่องเข้าใกล้อีกเอา เมาขวาโอ้แม่ช้างฉีกไม้ทีเดียวล้มไปอีกแล้ว
โอ้โหอ้าวหมดยกอ้าวหมดยกก่อนครับหมดยกที่สี่พักคู่เดียวครับพินเสน้ำตาโป้ยเซียนขอขอบพระคุณครับ
มาแล้วครับยกนี้สถานการณ์ชิงดำนะครับดูว่าทางด้านของทายาทนี่ก็ไม่ถอยมากแล้วนะครับตอนนี้ต้องมาแล้วครับวงในวงในพยายามจะหักนะครับแต่ยังหักไม่ได้ครับเอาละครับเป็นทางปานเพชรที่ว่าเบียดเข้าไปเรื่อยแต่ว่าตอนนี้โอ้โหดูทายาทออกมาชิงเดินบ้างแล้วครับ
อ้าวปานเพชรปานเพชรตั้งรับแล้ว ตั้งรับมาทายาท แม่ แม่พอปานเพชรตั้งรับทายาททำทำยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปานเพชรแกแข็งแรงอ้าวเข้าใกล้ไปอีกทายาทอ้าวลุด อ้าวตามมา แม่แต่ก็ขวางเนี่ย โอ้ โอ้กันเหลี่ยมดีจริงๆทายาท
โอ้โห
แต่ว่ามาเดินยกนี้นะครับสี่ยกผ่านมานี่แกถอยถอยเยอะอ้าวนายแกขวางไว้เลยปานเพชร
ว่าแต่ว่าเดี๋ยวมีลูกกระตุกสวยๆแบบเมื่อกี้สักสองทีนี่โอ้โหรู้เรื่องเลยนะครับอ้าวทายาทมาเปลี่ยนเกมบ้างตอนนี้ เดินบุกทายาทเอาขวางไว้เสียบทายาทโอ้โหยังตีได้อยู่ครับอ้าวเสียงเฮมาแล้วครับพี่อาลี
เอาแล้ว เดินมาสี่ยกนะครับยกสุดท้ายนะครับปานเพชรออกมาตั้งรับปล่อยให้ทายาทนี่เดินสาดแข้งแล้วก็มีลูกกระติกลูกกระตุกนะครับทำได้สวยๆเอาแล้วครับรับเยอะไปหรือเปล่าครับถอยเยอะไปหรือเปล่าครับ
เอา เอาทายาทเออทายาทก็ ต้องเดินอีกเร็วเร็วเข้าใกล้ไปเรื่อยใส่เลยใส่เอาเตะ ไปเรื่อยเอาปานเพชรอยู่ติดแดงติดมุมแดงเอา ทายาทก็กระสาดไปเรื่อยยังไม่เข้านะครับ ปานเพชรเอาแกเล่นลูกยาวแล้วอ่ะ กาดไม่ตกเอาเข้าไปก็ โดนสกัดกั้นของปานเพชรอีกแล้ว
อือหืออ้าวแต่ว่านี่อ้าวโอ้โหเกือบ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 ครับโอ้โหแหมลูกเมื่อกี้กระตุกล้มลงไปนี่ทำท่าจะยุ่งเลยครับพี่อาลี
บิดล้มอีกทีหนึ่งนี่เป็นเรื่องเลยนะตอนนี้พอเสียงเชียร์เนี่ยรออยู่นะครับทางด้านของทายาทพอทำได้นี่แฟนมวยก็เฮเหมือนกันเอาละครับดูว่าปานเพชรก็เริ่มจะมั่นใจครับตอนนี้ไม่เดินแล้วครับออกมาคุมเกมอย่างเดียวคอยป้องคอยโต้ครับ
แม่พูดว่าชื่อคมปานเพชรปานเพชรเอ้าปานเพชร แม่ทายาทคือปานเพชร คือตั้งรับแล้วนะครับไม่เดินแล้วอ่ะแกก็เดินมาสี่ยกแล้วด้วยนะครับทางปานเพชร
อือหือ
ฝ่ายแดงวันนี้ก็คือทายาทนะครับ มอราชภัฏจอมบึงหมู่บ้านจอมบึงน้ำเงินปานเพชรวอสังประภัยนะครับ นี่แหละครับทูพยูมวยมันวันศุกร์จัดเต็มจัดหนักจัดดีโอ้แฟนชื่นชอบตลอดนะครับ
นี่ครับทุกวันศุกร์หกโมงเย็นเจอกันครับหมดยกครับหมดยกสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับว่าน่ารักทั้งคู่ครับวันนี้ทั้งทายาทแล้วก็ปานเพชร
ดีนะครับรอสักครู่หนึ่ง กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับต้อง รับใบคะแนนจากกรรมการด้านล่างทั้งสามมุมก่อน แล้วก็ข้ามฝั่งมามุมสุดท้ายนะครับ ไปไหนครับ น้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้ก็คือปานเพชรนะครับวอสังประภัยเป็นฝ่ายชนะทายาท